มันนุ่มมาก
ใช้ดีไหม
ดี
นุ่มไหม
นุ่ม
ชอบไหม
ชอบ
อันนี้มันเป็นกำมะหยี่ เนี่ย
กำมะหยี่
ดูแข็งแรงทนทาน
นุ่มหน่อย นะคะทำไมนี่มันไม่แข็ง
เดี๋ยวค่อยเติมเพิ่มได้
นุ่มมากๆค่ะ เยี่ยมค่ะ
ดีไหมนอนสบายไหม
สีมีอะไรเนี่ย
นอนสบายไหม
นอนสบาย
ฮะ
พ่อ หนูบอกพี่แปลว่าถ้าเราใส่สีอันนี้ใช่ไหมสีเทาใช่ไหม อันนี้เอาไว้ ใส่เอาครีม
อ๋อ อ๋อแล้วดึงออกล่ะดึงออกซิดึงออกใส่แก้วอ่า
อันนี้ ถ้าเรา ออกมันก็จะใส่แก้วน้
โอเค เก่งมาก ชอบไหมล่ะ
ำชอบ
สั่งเลยนะคะ <laughs> อ่าสั่งได้ที่ไหน
ฉันได้ที่
Lazada
กรุงเทพ
<laughs> ไม่ได้ขายของเลยของเขาทั้งนั้น โอเค นิ่มนะครับนิ่มนิ่มนิ่มมาก
ไอ้
จับ เป็น อันนี้จะเติมอีกก็ได้นี่จะเป็นลมแต่ว่าเราเติมไว้ขนาดนี้เราพอดีเพราะส่วนมากเราจะนั่งกันตรงกลาง เวลาถ้าไม่ได้ทำอะไร
นั่งแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
มันใช้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
ก่อนที่แถมมาจะมีปลั๊ก
เดินต่อไปแบบนี้
เสียบเติมลม แล้วก็เติมลมในรถ
ทำไมพี่มันจอกแท้
แล้วก็ตัวมอเตอร์เติมลม
จ้าแท้
แล้วก็จุกเติมลม3รุ่นรุ่นนี้จะเติมตรงที่พักเท้า ส่วนอันนี้จะเติม ตัวใหญ่ตัวที่นอนพรีเซนเตอร์หลับแล้ว